เชฟหมูครับ หลักฐานของเชฟคือ
อ๋อแป๊บนึงค่ะ
นี่
เลิกลักนะเลิกลักนะ
เลิกลักอยู่แล้ว
เลิกลัก
หนึ่งจังหวะอีกแล้ว
นี่
ใช่ค่ะ
เอาไว้ทำอะไรครับ
มันเอาไว้ยังไงฮะ
เอายกเขย่า
เอาไว้เขย่า
เอาว่าขยะเอาว่าขยะ
เขย่าเพื่อ
ไปเขย่าแล้วข้างล่างเขียนภาษาจีนอยู่ค่ะ
เขียนภาษาจีน เขียนภาษาว่าชี่ป่วยเซียนเล่าเสีย
คือ
อันนี้
自己喝半杯
แปลว่า
คุณต้องดื่มครึ่งแก้ว
คุณต้องดื่มครึ่งแก้ว
เฮ้ย อันนี้เริ่มบอกเริ่มบิวโอเค ผมจะลองนะ แล้วเดี๋ยวคุณอ่านให้พวกเขาฟัง แล้วก็เหมือนเป็นเกม
งานเลี้ยงบริษัท
อ่ะทำดิ
น้องทำน้องทำ
นี่ล่ะนี่
โอ้ย
มันไม่ออกแบบ
อันนึงมา
全体男士喝一杯เขาบอกว่าผู้ชายต้องกินคนละหนึ่งแก้ว
ผู้หญิงรอดไอ้ผู้ชายโชว์
ปึ๊บ
左右喝一杯ซ้ายขวาคนละหนึ่งแก้ว
ซ้ายขวาซ้ายขวาของคนที่จับซ้ายขวาของคนที่จับ
อันนี้อยู่ในร้านเหรอไอเกม
ใช่ค่ะอยู่ในร้านค่ะ
เขาเป็นเชฟตัวจริง หลักฐานจริง เชฟตัวปลอม หลักฐานปลอมนะครับ
ไม่ย้ายไม่ย้ายแล้ว
ไปโต๊ะ หมายเลขสาม
คุยคุณหมูตูตีขึ้นมาเลยอ่ะ
คุณหมูตีตื้นน่ะ